ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับแว่นตาสีดำเนาะในอีเวนต์อ่า The Winter Escape เนาะก็วิธีการรับเนี่ยฮะก็คือทำคล้ายๆกับตอนที่เรารับอ่าแว่นตาอันนั้นเลยเนาะก็คือทำคล้ายๆกันเลยนะ พอเราทำอ่าแบบนั้นเสร็จแล้วเนาะก็คือผมจะสรุปคร่าวๆนะฮะก็เรานั้นจะต้องเก็บแชร์นะฮะก็คือเล่นสเก็ตจนหลอดแชร์ให้เต็มเนาะสามครั้งนะฮะ แล้วเราก็ค่อยไปที่ร้านค้าเนาะ พอเราไปที่ร้านค้าเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรานั้นนะฮะกด อ่า คือกดซื้อ อ่า พวงลูกพวงคล้ายๆกับที่ห้อยเนาะ ไปห้อยสามครั้งนะฮะ พอเราห้อยเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะบอกว่าตอนเนี้ยเราอ่ะเก็บได้ อ่า บัตรแล้วเนาะ พอเราได้ พอเราได้บัตรน่ะ ก็ให้เรานั้นไปเก็บกล่องของขวัญเจ็ดชิ้นเนาะ ก็ดูคลิปเก่าของผมได้เนาะ ก็วิธีการรับนี่ก็คล้ายๆกับคลิปเก่าเลยเนาะที่สอนรับเนาะ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะเนาะ ก็ผมจะไม่สอนทำหรอกเนาะ เพราะว่ามันใช้เวลานานมากๆเนาะ ก็ใช้เวลาทำหลายชั่วโมงเลยแหละ ก็สำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ อย่าลืมซื้อเสื้อใหม่ด้วยนะครับ ซื้อซื้อเสื้อเก่าด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord ด้วย สำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ บาย